You can't go out. Where the water comes over
ค่ะ เรามาทำขนมกล้วยหอมกันนะคะวันนี้
spring.
ปกติจะใช้กล้วยน้ำว้าค่ะ แต่เราไม่มีก็เลยจัดเป็นกล้วยหอมเลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำขนมกล้วยกันนะคะ
Have the thing in your bum
ด้วยอากาศหนาวๆเนาะ แย่ก็อยากกินขนมกล้วยนะคะ
like I do.
มื้อนี้ก็ ต้อง
Clean out the
จัดเลยค่ะ กล้วยงอมๆนะคะ
dirty.
แย่ก็สิจัดการ บีกล้วยลงไปนะคะ กล้วยบีเป็นชิ้นๆแบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมา
What they talking about in the Bible,
ขยำให้กล้วย นะ
but people think it's all
ให้กล้วยละเอียด
bad stuff, you know, the sin,
บ่ละเอียดปานใดก็ได้เด้อค่ะ ให้มัน
committing a sin.
ให้มันมีเนื้อกล้วยอยู่แบบ
It's not. It's all about
เยอะๆเลยก็ได้แบบ
nature,
ไม่ต้องละเอียดมากกันนะ
นั่นแหละ I make video.
นั่นแหละ ทำตามนี้เลยค่ะ เอากล้วย เอากล้วยที่มันงอมๆนะคะ มันจะได้สวย สีสวยแล้วก็อร่อยหอมหวาน ไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะนะคะ <laughs> แย่วก็สิใส่แป้งอัน แป้งข้าวเจ้านะคะ แป้งข้าวเจ้าแล้วก็น้ำตาลทรายขาวนิดนึง เกลือป่นนะคะ แล้วก็มะพร้าวขูดค่ะ มะพร้าวขูดแย่ก็จะเติมลงไปนะคะ นี่แยกก็ใส่มะพร้าวอบแห้งนะคะ อยู่อังกฤษใช้มะพร้าวอบแห้งที่เอาไปใส่ในน้ำร้อนแล้วก็ทิ้งเอาไว้ให้เขานุ่มนะคะ นี่แล้วเราก็จะมาผสมลงไปในเนื้อกล้วย ใส่น้ำตาลลงไปนะคะ แล้วก็จะใส่แป้งข้าวเจ้านะคะ ใครไม่มีแป้งข้าวเจ้าก็ไม่ได้นะคะ ต้องใส่ตามสูตร <laughs> แป้งมันค่ะ นิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปด้วยนะหนึ่งช้อนแอบใส่ เพราะว่าชอบความเหนียวค่ะ แล้วก็ขยำให้เข้ากันนะคะ สูตรนี้นะ ใส่น้ำกะทิลงไปด้วยนะ เดี๋ยวยายแอ้วก็จะเติมค่ะ เนี่ย ที่อยู่ไอเมืองนอกนะคะ ถ้าใครหาน้ำกะทิไม่ได้นะ ใช้นมสดแทนก็ได้นะคะ Yai L เคยค่ะ เคยทำมาแล้วด้วย อร่อยเหมือนกันนะคะ อันนี้ใส่กะทิลงไปนะคะ แล้วเราก็จะขยำให้เข้ากัน ตามภาพเลยค่ะ แบบนั้นเลย ค่ะ ใครไม่สะดวกที่จะใช้มือก็ใช้ อย่างอื่นคนก็ได้นะคะ Yai L ก็ถนัดแบบนี้ค่ะ ชอบใช้มือตัวเองนะคะ ล้างมือให้สะอาดนะคะ แล้วก็จะได้ส่วนผสมแบบนี้นะคะ เนื้อแป้งก็จะเป็นแบบนี้เลยค่ะ กับกล้วยปนกันนะคะ ค่ะ เราก็จะคนส่วนผสมทั้งหมดต่อนะคะ ให้ส่วนผสมเข้ากันให้เนียนๆนะคะ ขนมเราจะได้อร่อยนะคะ ค่ะ ก็คนๆไปนะคะ ส่วนกล้วยไม่ละเอียดไม่เป็นไรนะคะ เวลานึ่งแล้วเวลาสุกแล้วเขาก็จะมีเนื้อกล้วยอยู่ ให้เราได้เคี้ยวบ้าง มันก็จะเป็นความอร่อยอีกแบบหนึ่งเลยนะคะ นำเสนอวันนี้เพราะว่านี่ความอยากนั่นแหละค่ะ ไม่ปราณีใครเนาะค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะนำส่วนผสมทั้งหมดลงไปใส่ในถ้วยเพื่อที่จะนำไปนึ่งนะคะ แล้วก็ตั้ง เปิดไฟตั้งหม้อ เตรียมนึ่งเรียบร้อยแล้วค่ะ ตักใส่ในถ้วยไปเลยนะคะ ขนม ขนมกล้วยสูตรนี้นะคะ Yai L ก็ทำรับประทานเป็นประจำ เพราะว่ามัน มัน มันเป็นขนมไทยนะคะที่ชื่นชอบเนาะ ขนมกล้วย หอมหอมมันมันหวานหวานนิดหน่อยนะคะ ชอบมากเลย และมีมะพร้าวขูดโรยนะคะ อ่า เนี่ยค่ะ จัดไปเลย ถ้าอยู่ที่บ้านเราก็อย่างว่าแหละ เดินเข้าตลาดก็ได้กินทุกอย่างเนาะ เนี่ยชีวิตเมียฝรั่งเนี่ย บางทีก็รันทดนะคะ <laughs> ทำขนมเนี่ยนะ ที่จริงมันต้องใช้ใบตอง ทำกระทง แต่ว่าเนื่องจากว่าฤดูกาลนี้เนี่ย ไม่สะดวกที่จะไปร้านไทยเลยค่ะ อืม แย้วก็เลยใส่ถ้วยนี่แหละนึ่ง ก็อร่อยเหมือนกันนะคะ ลองดูนะคะ ใครยังไม่เคย ใครยังไม่เคยก็ทำนะคะ เพื่อนๆที่อยู่ต่างประเทศทั้งหลายเนาะ ใครอยากกินขนมกล้วยไม่ยากเลย ดูยายแอลนี่แหละเป็นตัวอย่างนะคะ <laughs> อยากกินก็ทำกินค่ะ แต่ว่าต้องระวังเรื่องน้ำหนักอย่างเดียวนะคะ อย่าให้อ้วน เดี๋ยวจะไม่สวยค่ะ เป็นผู้หญิงอย่าเลิกสวยนะคะ ต้องสวยค่ะ อืม จนกว่าที่เราจะ เอ่อ เมื่อไหร่ที่ฝืนสังขารไม่ได้ก็ถึงจะยอมรับนะ Yai L น่ะ <laughs> ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะเตรียมตัวนำเอาไปนึ่งนะคะ ยายก็เตรียมไว้เรียบร้อยรังถึงร้อนแล้วนะคะ เอาลงไปใส่เลยนะคะ มี มีตั้งสี่ถ้วยเนี่ย <laughs> แต่ว่ามันก็ถ้วยใหญ่นะคะ เวลาเรา เรากินหนึ่งถ้วยเนี่ยเราก็อิ่มไปแล้ว Yai L นะ สี่ถ้วยก็รับประทานได้สองวันเชียวนะคะ นี่ปิดฝาเรียบร้อย ใช้เวลานึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงนะคะ เพราะว่าอันนี้มันเป็นถ้วยลึกนะคะ ไม่ใช่ถ้วยตะไลนะ Yai L ใช้ถ้วย อ่า ใช้ถ้วยน้ำพริกเชียว <laughs> เนี่ยค่ะ ขนมนึ่ง นึ่งสุกเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนแรกๆนะสีเขาก็จะไม่ค่อย ไม่ค่อย ไม่ค่อยคล้ำนะคะ ไม่ เขาจะสีแบบนี้ก่อนนะ เวลาเขาเย็นลงแล้วเขาก็จะเปลี่ยนสีนะคะ ค่ะ เวลาปล่อยให้เขาเย็นลง เขาก็จะสีเปลี่ยนไปนะคะ สีแบบนี้เลยนะคะ สีสวยขึ้น แต่ตอนนึ่งเสร็จใหม่ๆเนี่ยสีก็จะยังประมาณนี้อยู่นะคะ เขาก็จะค่อยๆเปลี่ยนสีคล้ำขึ้นเวลาเขาเย็นลงนะคะ แล้วก็เราจะรับประทานร้อนๆหรือว่าเย็นแล้วก็ได้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ